ตะขบน้อยของลุงก้อยนะครับ กับ Cobra System R9 นะครับ เล็งได้ดี ใช้งานได้ครับ สาวเล็กสาวใหญ่ ส่วนผู้ชายไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใช้ได้แน่นอน มันหลายหลายมุมนะครับ ระยะ 20 เมตรนะครับ ครับ ตะขบยิ้มหน่อยสิครับ แหลมแหลม ครับ ไปดูหลายๆมุมนะครับ ของตะขบน้อยของลุงก้อยครับ โอเคนะครับ ตะขบน้อยของลุงก้อยครับ ปีนี้เริ่มเป็นสาวแล้วด้วยครับ
นี่แก
ทำเผื่อเลยนะ
ทำเผื่อผัดกระเพราพ่อ
อะไรอ๋อ นี่คือตัวกินผัดกะเพรานะครับกะเพราไก่กะเพราหมูกินหมด